สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาทำกุญแจฉุกเฉินของ PCX นะครับสำหรับใครที่ทำหายหรือว่าอยากมีสำรองอีกอัน ตัวนี้นะครับด้านในจะมีกุญแจฉุกเฉินนะครับลักษณะคล้ายๆไม้ไอติมนะครับที่จะมีรู 6 รูนะครับแล้วก็มีแม่เหล็กนีโอไดเมียมมาให้ 4 ก้อนนะครับก็คือจะเลือกเป็น 4 ก้อนวางลง 6 จุดนะครับ หลังจากที่เราเช็คตำแหน่งแม่เหล็กของตัวจริงแล้วนะครับ เราก็จะนำมา mark จุดนะครับทาสี mark จุดเพื่อที่จะนำมาใส่ในตัวที่เราซื้อมานะครับเนี่ยตอน mark สีนี่แนะนำเป็นปากกา marker นะครับเพื่อเวลาเราหยิบเนี่ยสีจะได้ไม่ลอกนะครับ ไม่งั้นมันจะสลับขั้วกันนะครับ นี่ครับ หลังจาก mark ที่หัวของแม่เหล็กแล้วนะครับ เราก็มา mark ตรงจุดที่เราจะนำมาใส่นะครับ คือบางรุ่นนี้นะครับ ก็เขาจะสลับข้ามไปข้ามมาตำแหน่งนะครับตำแหน่งไม่ได้เรียงกันแบบนี้นะครับ อาจจะข้ามไปทางซ้ายทีขวาทีนะครับก็เอาชัวร์นะครับ mark ไว้ก่อนดีกว่านะครับ เนี่ยหลังจาก mark เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะหยิบแม่เหล็ก จากฝั่งซ้ายมือมาใส่ขวามือนะครับ โดยที่ให้สีของแม่เหล็กเนี่ย หันขึ้นด้านบนนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของการสลับขั้วแม่เหล็กนั่นเองนะครับ ถ้าเราเอาสีลงด้านล่างนะครับ ไปที่ตัวรถเนี่ยมันก็จะเป็นผลักกันนะครับง่ายๆประมาณนี้นะครับ ซึ่งขั้นตอนการหยิบนี่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังกันพอสมควรนะครับ โอเคได้แล้วนะครับ นี่คือตำแหน่งของกุญแจฉุกเฉินที่เราจะใส่นะครับ นี่ตัวที่เราทำมานะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปให้เข้าร่องนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วชี้ดันไว้นะครับ นิ้วโป้งกดนะครับ กดลงนะครับ ครับ เปิดแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์กดไลค์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมมาตอบให้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ